อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาตฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันเตสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันเตตัสมาสีรังวิโส ทาเย นับตั้งแต่สมเด็จองค์ประถม ได้อุบัติขึ้นในโลกนี้และได้ประกาศพระพุทธศาสนา ท่านก็กล่าวยืนยันรับรองเอาไว้คล้ายศีลว่าใครก็ตามทำศีลห้าให้มีขึ้นแล้วจะมีความสุขใครก็ตามทำศีลห้าให้มีขึ้นแล้วจะมีทรัพย์ใครก็ตามทำศีลห้าให้มีขึ้นนั่นหมายถึงซึ่งแนวทางประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงมรรคผลพระนิพพานโดยง่ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ท่านกล่าวว่ามากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทรนี้อีกทุกพระองค์กล่าวตรัสเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นองค์ปัจจุบันทรงพระนามว่าองค์สมเด็จพระสมณะโคดมท่านก็กล่าวอย่างนี้ในอนาคตการเบื้องหน้าที่องค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร จะมาอุบัติขึ้นในโลกนี้ท่านก็ต้องกล่าวว่าอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีรังวิโสทะเยเหมือนกันตลอดกาลตลอดไป ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวปรารภถึงศีลห้าประการนี้ก็หมายมั่นเอาศีลห้าประการนี้เป็นเครื่องประคองใจแห่งท่านทั้งหลายเป็นบาทเป็นฐานรองรับในการกระทำคุณงามความดีเพราะสืบต่อแต่นี้ไปนั้น การกระทำจะเกิดเป็นมรรคเป็นผลจะเกิดความเป็นสิริมงคลได้ก็ต้องอาศัยเจตนาแห่งกำลังศรัทธาของท่านทั้งหลายที่เชื่อว่า พระพุทธเจ้ามีจริง
367วันใช่ไหมคะ
เทวดามีจริงนรกสวรรค์มีจริงจึงจะเกิดเป็นสิริมงคลต่อท่านข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำการให้เกิดความเป็นสิริมงคลตามแต่คติบัญญัติประเพณีสืบตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บัดนี้
ไอ้นี่นั่นน่ะไหวไหมเนี่ย
นายไวยพดุงการ
สองคนนั่ง
พร้อมด้วยคณะศรัทธาทั้งหมด
รู้สึกมันแอนแอน
ตลอดจนทั้ง คุณวิชัยคุณศรีนวล ปั้นงามผู้เป็นเจ้าของบริษัท108สยามฟิล์มจำกัดพร้อมด้วยเรากัลยาณมิตรทั้งหมด ได้ถือเอาวันนี้เป็นดิถีแห่งการเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่อง 367 วัน Him and Her จึงได้บอกกล่าวให้ข้าพเจ้ามากระทำสักการะบูชาด้วยพิธีบวงสรวง ขอความเมตตา จากท่านผู้เป็นครูบาอาจารย์เจ้าขา ได้โปรดเมตตา มารับพานบูชา และขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์ครอบคลุมกายใจให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญามีปฏิภาณ กล่าวคำสักการะบูชา ด้วยพิธีบวงสรวงให้เป็นไปตามทำนองครองธรรม ให้เป็นไปตามที่บุรพาจารย์ทั้งหลายได้กระทำสืบต่อกันมาแล้วทุกประการด้วยเถิ
ฮะ
ดพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ